สวัสดีค่ะ เจอกับช่องคุณพิงเจแปนนะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่ที่ออนชิโจอยู่แม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำ คาโมก็หวานนะชื่อแม่น้ำคาโมนะคะ คือเราจะไปเจอคุณคุณนี้ค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แดดดีมากค่ะ รอข้ามถนนค่ะ โอเค ข้ามถนนกันแล้วนะคะ เราจะไปเจอคุณคุณนี้ค่ะ ข้ามถนนมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่ หน้าสถานีรถไฟใต้ดินที่ออนชิโจค่ะ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็น ตึกคาบุกิซังนะคะ คาบุกิจะเป็นการละเล่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเก่าแก่มากค่ะ คาบุกินะคะ โอเค แล้วเราก็จะเดินข้ามสะพานไปค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แดดดีมากค่ะ สิบเอ็ด องศา แต่ว่า ลมแรงค่ะ ลมนะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำขโมนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ ไปกันค่ะ นัดกับคุณคุณนี้ไว้อะคุณคุณนี้นัดเพื่อนคุยกันที่ร้านกาแฟ แต่ว่าไม่ทราบจะไปหรือว่าจะไปเจอที่ ร้านอาหารกันนะคะ ไปกันก่อนนะคะ เกียวโตค่ะ ใจกลางเกียวโตนะคะ คนเยอะมากค่ะ กำลังจะเดินไปร้านกาแฟไปเจอคุณคุณนี้กับเพื่อนคุณคุณนี้นะคะ ทุกๆคน ตรงนี้ก็ใจกลางของเกียวโตเลยค่ะ ไปกันค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ค่ะทุกๆคนเดินมาเราไม่รู้ทางไม่รู้จักทางเลยนะคะเลยมาเจอน้องสองคนน่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะありがとうございます助けるすไม่รู้จักทางเลยจริงๆค่ะไกลมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะมา行きましょうもう少しじゃないですかありがとうございます行きましょうเจอแล้วค่ะเดินไกลมาก เดินไกลมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ต้องขอบคุณน้องสองคนมากเลย น่ารักมากすごい優しいとかわいいすごいありがとうございます本当に
よかったです、ついて。
ありがとうございますทุกทุกๆคนถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะありがとうございます本当優しいかわいいしまた
えー、全然。また。
ありがとうございますすいませんถึงแล้วค่ะทุกๆคนถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันค่ะ จะเข้าไปข้างในกันนะคะ เป็นร้านกาแฟใหญ่มากเลยค่ะกำลังมองหาคุณคุณนี้อยู่นะคะ ชั้นสองหรือเปล่าไม่ทราบ เรามาทานอาหารเที่ยงที่ร้านนี้นะคะทุกคน เมนูค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ร้านใหญ่มากค่ะ มาแล้วค่ะ ของคุณปิงนะคะ
でも毎日
ตอนนี้ของคุณคุณนี้ค่ะวันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงกัน
食事とってたらね、写真撮ってたらね、ずっと撮り直して見るやんか。やっぱり最
ว้าว มาแล้วค่ะ อาหารเที่ยงนะคะ ของคุณคุณนี้วะ ของคุณคุณนี้นะคะ ของคุณพิงได้นี้ค่ะ ใส่ทาบาสโกแล้วค่ะ รออีก ค่ะ รออีก ของคุณพิงมาอีกแล้วค่ะ roast beef นะคะ อยู่ lunch ทานกันค่ะ ทานสปาเกตตี้กันค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
うん。
อ๋อ
もうひゃくプチ
โอเค อ๋อ I know
中止。
ทาน roast beef กันนะคะทุกคน เงินบ้านบางอย่างนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทานกันค่ะ
医者にね、夜抜け 言われてんねん。
roast beef ค่ะ
うん。夜抜いたら絶対体重減るから。
อร่อยมากเลย
でも朝ね、あれやねん、食べへんのは、食べ ると、ほら、仕事で動かなあかんやんか。しんどいねん、動くのが。だから、だからもうなるべくあの、フォーナインな、ここ。
อร่อยมากค่ะทุกคน roast beef อร่อยมาก เราเดินมาถึงร้านแล้วนะคะทุกคน ยำหมี่ยำมี เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เป็นร้านยืนดื่มแต่อาหารอร่อยแล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ยำหมี่ ลูกค้ามา ลูกค้ามาค่ะ
並ばない。
อืม
どうしよう。どっか行こうか、ほか。
อืมสรุปเราก็ไม่รอนะคะทุกๆคน ไปหาที่ใหม่ค่ะ เดินต่อค่ะ เดินต่อ ถึงร้านแล้วค่ะทุกๆคน เข้าไปข้างในกันนะคะ ว่างไหม ว่างค่ะว่าง เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ทุกๆคน นี่คือเมนูที่ร้านนี้นะคะ ตอนนี้ได้อยู่เคาน์เตอร์ค่ะ จองที่นั่งอยู่นะคะ รอ รอที่นั่งอยู่ค่ะให้ตำจอโอ้ยาสุย
ろくじまで。
เออถูกมากเลยค่ะตำจอค่ะแซลมอนมันๆแน่นๆมาแล้วค่ะทุกๆคนมากินกันด้วยค่ะ ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะทุกๆคนเนี่ยชอบมากเลยอร่อยมากค่ะ มากันค่ะมากินกันค่ะ เริ่มจากแซลมอนนะคะทุกๆคน มาค่ะทานแซลมอนค่ะทุกๆคนแซลมอนค่ะ <laughs> มันมากเนื้อแน่นนุ่มสดกรุบๆเลยค่ะ กุ้งกุ้งทอดนะคะ อืม
俺もいっぱい来るやん。
อร่อยมากค่ะโออิชิ
何欲しいの？何が？
เรียวโฮคุณคนนี้บอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยทั้งสองอันค่ะเราสั่งไฮบอลมาคือเหล้าผสมโซดานะคะทุกคนร้อยแปดสิบเยนค่ะ แล้วก็มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ ว้าวอ่าโดดิสกามาทานเนื้อกันคะ อืม อร่อยมากเลย เนื้อนุ่มมากแล้วก็ มีหอมหัวใหญ่นะคะก็จะมีหอม หอมเล็กหั่นฟอย โรยหน้าค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แก้วใหม่ค่ะ ถั่วแล้วค่ะทุกๆคนตอนนี้อยากกินถั่วแล้วค่ะ
ここ行きたいの。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ เราสั่ง มาเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ โมซุกุคือสาหร่ายนะคะทุกๆคนสาหร่าย สาหร่ายก็จะมีเอ่อขิงป่นข้างบนจะออกรสเปรี้ยวค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ โมซุกุ สาหร่าย อืม มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะทุกๆคนบุริ ว้าวบุริบุริ มันสุดยอดความอร่อยของปลาเลยค่ะโดโซคุณบุริโดโซโกเฮ คัตสึชิรุค่ะทุกๆคน ทำจากอ่ามิโซะที่มีอ่าสาเกนะคะจะ มีกลิ่นและรสชาติ
うん。
เหล้าสาเก
おさ、お酒のやつ。
ซอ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 ไฮ อร่อยค่ะ คัตสึชิรุค่ะทุกๆคน มาชิมกันนะคะ จะมีกลิ่นอ่า มิโซะทำจากอ่าทำจากโอซาเกนะคะจะมีกลิ่นเหล้าค่ะ อืม กลิ่นเหล้าเลยค่ะ มาแล้วค่ะกิมจิไส้ปลานะคะแล้วก็โฮตารุอิกา แล้วก็ นี่ค่ะมิโซะคานิก็คือ อ่า มันของปูค่ะ แล้วก็นี่คือไส้ปลามาทำกิมจิค่ะ แล้วก็นี่คืออิกะถ้าบ้านเราก็น่าจะเรียกปลาร้าญี่ปุ่นหรือประมาณอะไรนี่นะถ้าบ้านเราถ้าใส่มะนาวหั่นมะนาวแล้วก็ซอยพริกใส่ว้าวอร่อยมากมากินกันค่ะมากินกันนะคะ มาค่ะทุกๆคนมากินแบบยาวๆเรามานี่ก่อน
日本酒やなければ。
อืมนิฮงชูเออต้องกินกับนิฮงชูคุณผู้นี้บอกนะคะทีนี้ก็คืออ่ามันปูค่ะ อืม อืม หอมมากแล้วก็ โอ้ยคิดถึงเมืองไทยค่ะ มาต่อค่ะ ไส้ปลาที่เอามาทำกิมจินะคะ ไส้ปลาโอ้ต้องตะเบงเสียงมากมายไก่กองเลยค่ะ มาค่ะ อืม กรุบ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 อร่อยมาก มา ต่อค่ะ อีกอ่ะ คือปลาหมึกหมึกหมึกตัวเล็กๆตัวเดียวนะคะเนี่ย อืม มาค่ะ มาค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ จะอร่อยมากก็ต้องอย่างนี้ค่ะ คุณคนนี้สั่งนิฮงชูมาทานกับอ่าซีฟู้ดที่เราสั่งมานะคะ เกียวโตโนโอซาเกะคือโอซาเกะจากเกียวโตค่ะ มาดูกันค่ะ โอชิ
幸せ。
เซียวาเซแปลว่ามีความสุขมาก very happy ว้าว
これと合うわ、やっぱり。
อ้าวเนี่ย ถ้าทานกับพวกนี้จะอร่อยจะเข้ากันค่ะ ดับคาวค่ะ จะดับคาวนะคะ คือตะเบงเสียง
なんてみ
ค่ะ โอเค โอเค คุณคนนี้どうぞどうぞどうぞมะเขือเทศประเทศญี่ปุ่นหวานมากเลยนะคะ ทุกๆคน
美味しいわ。みんなみんな
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ คอนยากุเมนไทโกどうぞคุณคุณนี่どうぞ Good for diet
うん、I lost weight.
ว่าไงคะ
I, I lost weight.
โอเคโอเคโอเค บอกว่าเมนูนี้สำหรับอ่าลดหุ่นนะคุณนี่บอกว่าตอนนี้ฉันผอมแล้วฉันผอมแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อ มันมันฝรั่งทอดออร่อยมากค่ะ มากินกันนะคะ ว้าว เย่ ทุกคนค่ะ เราจะมาใส่ anchovy butter ก็คือทำจากไส้ปลาแล้วก็มี butter นะคะ แล้วจะหอมมาก อืม โอเค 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 <laughs> โอเคค่ะ ทำจากไส้ปลาที่ใส่เอ่อบาต้านะคะทุกๆคนมากินกันด้วยค่ะ
これで終わりや。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วนะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ ต้องตะเบงหน่อยนะคะอ่ะคุณคุณนี่เริ่มมาแล้วคุณคุณนี่ อย่าโยปลอยเมา
キーマカップ。
ขี้เมาครับขี้เมาครับ ออกจากร้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เย่ใครมาโชเย่โอชิกาตาありがとうございますค่ะทุกๆคนเราก็ทานดื่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคุณ pink Japan ด้วยค่ะ
じゃあね。 Subscribe あのメッセージお願い。
อ่าคุณ pink Japan Channel
うん。バイバイ。
คุณนิ้ง Japan Channel
く、く、く、くん、 Pink Japan。バイバイ。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ。
ごめんね。